สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
เทศบาลตำบลควนโดนจัดกิจกรรมต้อนรับเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1445 เดือนอันประเสริฐของมุสลิมทั่วโลกเพื่อส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมตามแบบฉบับอิสลาม ที่บริเวณอาคารศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลกองการศึกษาเทศบาลตำบลควนโดนจัดกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ฮิจเราะห์ศักราช 1445 เพื่อส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมตามแบบฉบับอิสลามโดยมีว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดูรีนายอำเภอควนโดนเป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยนายดาเรนาปาเลนนายกเทศมนตรีตำบลควนโดนผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก นายกเทศมนตรีตำบลควนโดนเปิดเผยว่ากิจกรรมต้อนรับเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนอันประเสริฐของมุสลิมทั่วโลกด้วยการทำคุณงามความดีตามที่ศาสนากำหนดการถือศีลอดร่วมบริจาคทานให้แก่ผู้ยากไร้จะยิ่งช่วยเพิ่มผลบุญมากเท่าทวีคูณในช่วงเดือนพิเศษนี้โดยการมอบซากาศเงินทุนช่วยเหลือให้กับเด็กกำพร้าและผู้ขัดสนโดยกองทุนปันน้ำใจผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลควนโดนร่วมกับบริษัทห้างร้านอุปกรณ์ก่อสร้างขนาดใหญ่สหกรณ์อันอามีนหัวหน้าส่วนราชการและผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนและมอบเงินช่วยเหลือจำนวน35ทุนและมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติศาสนกิจตามแบบฉบับอิสลามโดยอาจารย์อับดุลฮาริมหลงหันอิหมัมประจำมัสยิดนูรินฮีดายะห์บ้านเกตรีในโอกาสนี้ได้มอบอินทผลัมและน้ำตาลทรายให้กับตัวแทนของมัสยิดและบรรณาซะห์รวม10แห่งที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลควนโดนเพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาหารละศีลอดตลอดเดือนรอมฎอนนี้ด้วย อนุชา หมัดอาดัม สวท.สตูลรายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/satoon